ขออนุญาตครับท่านประธานครับ กับผมพลตำรวจตรีปรัชญ์ชัย ใจชาญสุกิจ
ขอขอขอโทษนะครับครับครับ
สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ตามที่ท่านกรรมาธิการได้ชี้แจงมานะครับว่า ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เนี่ย คณะกรรมการบริหารกองทุนมีหน้าที่ และอำนาจ ที่จะออกระเบียบนะครับ เพราะในในระเบียบที่ท่านเขียนไว้ในมาตรานี้เนี่ย โดยเฉพาะอนุสองนะครับท่านก็เขียนไว้ว่าออกระเบียบ กำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายเงินกองทุนเพื่อสนับสนุน การปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจในหน้าที่ที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนการป้องกันปราบปรามการกระทำผิดอาญา นะครับเขียนไว้แค่นี้เองนะครับระเบียบดังกล่าวเมื่อได้รับความเห็นชอบจากกตช.แล้วให้ใช้บังคับได้
ครับ
ท่านจะเขียนเพิ่มเติมอีก ในระเบียบว่าเกี่ยวกับอาสาสมัครในกิจการตำรวจด้วยหรือไม่ เพราะว่าในวัตถุประสงค์ของกองทุน ตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เนี่ยก็ไม่ได้บรรจุไว้ในคำว่าอาสาสมัครในกิจการตำรวจ ผมผมไม่มั่นใจนะครับว่า ถ้าไม่มีในวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยหรือไม่มีในคำนิยาม ผมว่ากิจการเหล่านี้จะล้มเหลวนะครับไม่สามารถใช้จ่ายเงินได้สตงตรวจนั้นมีปัญหาครับ เพราะฉะนั้นตามที่ท่านมาเรียนว่าอยู่ใน
ครับ
อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการที่จะออกระเบียบเนี่ย ผมว่ามันเป็น
คือ
มันเป็นกฎหมายรองหรือเป็นระเบียบรองนะครับเพราะฉะนั้นผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ครับคือตอนนี้ผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคือ
ท่านประธาน